สบายดีทุกคน สบายดีกันตอนเช้าๆเนาะ มื้อนี้คือเราจะมาแจ้งข่าวร้ายทุกคนอีกรอบเนาะ เรื่องที่บ่คิดก็เกิดขึ้นเนาะทุกคน บ่คาดคิดว่ามันสิเกิดขึ้นอีกรอบกับครอบครัวเราเนาะ คือมื้อเช้านี้เนาะ น้องยูพาเพิ่นนี่แหละ นี่ พาเพิ่นกำลังย่างมานำแม่เนาะ พาเพิ่นไปเบิ่งโตงัว ไปเบิ่งโตงัว จะขายแม่งัวโตที่ลูกมันตายหั้นนะ แม่มันจ่อยโพด แล้วเฮาก็เลยว่าสิขายออกให้เพิ่น และกะไคก่อน ได้ กะไคก่อนว่าจะเสียไปเนาะทุกคน คือมันจ่อยแฮงนะ บ่ฮู้ว่าแม่หั้นสิรอดมื้อใด น้องยูกับแม่ก็เลยคิดแบบนี้ ก็เลยว่าตัดสินใจเอาออกเนาะ ตัดสินใจเอาออกจากขังเอา แล้วบัดนี้เฮามาเบิ่งมื้อเช้านี้ มาเบิ่งมื้อเช้านี้กะเรื่องที่บ่คาดคิดกะเกิดขึ้นเนาะ คือแม่งัวกำลังจะตายเนาะทุกคน น้องยูตกใจแฮงเนาะ พาเพิ่นไปเบิ่งมื้อเช้า ตกใจบักแฮงๆ คือมันลุกบ่ได้แล้วเนาะ แต่ว่ามันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าชีวิตหั้นยังมีอยู่ แต่เรื่องที่คือมันบ่ลุกขึ้นบ่ได้ละ อีกบ่โดนถ้าเฮาบ่อันนั้นละ มันก็จะตายเนาะทุกคน แล้วเฮาก็เลยว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ <sighs> เกิดขึ้นครั้งที่สองนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะย่างไปเบิ่ง
อันนะคะที่ได้ไปสี่สามลูก
เรื่องหั้นเฒ่าหั้นมันบ่ทันเฒ่าเนาะ แม่นี่นะ หาก็ได้ลูกสามโตหนึ่ง แต่ว่ามันจ่อย มันจ่อย คือดังแม่ว่าเนาะ ยางข้างน้องยูหั้นน่ะ จะติดกับสวนยางพารา ติดอยู่กับสวนยางพารา แต่ว่าสวนยางพาราหั้นจะเป็นของคนอื่น แล้วใบยางหั้นโก่งมาเนาะ แล้วแม่บอกให้เพิ่นมาตัดออก แต่เพิ่นก็บ่มาตัดเนาะ ย้านแม่นงัวเฮายื้อกินได้ เหตุผลที่หนึ่งเนาะ เหตุผลที่สองก็คือ มันจ่อย หนึ่งมาคือสองมา จ่อยแฮงแล้วก็เห็บ อันนี้เนาะ เหตุผลที่สอง แม่มาปนกันแล้วก็สะสมให้แม่งัวจ่อยได้เนาะ โอ้ เบิ่งแม่ทุกคน บรรยากาศมื้อนี้โอเคดีเลยเนาะ แต่ว่าเสียดายคือแบบนั้นเลยเนาะทุกคน ดังที่ว่าเนาะ นี่ ตอนนั้นมันอยู่พุ้นเนาะทุกคน อยู่พุ้น ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง <sighs> เดี๋ยวนี้เฮาสิขายออก แม่ว่าสิขายออก เอาแต่โตจ่อยๆขายออกเนาะ เพราะว่าเอาไว้ก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่มื้อใดเนาะ มาเบิ่งราคางัวอยู่ฝั่งลาวกันเลยว่าเพิ่นสิให้ส่ำใดเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาเอาเพิ่นมาเบิ่งละ แล้วก็ลองเว้าราคากันเบิ่งเนาะ
เอามันก้มมาน่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ตายหมดอ่ะ สวย
ตายใช่ไหม
ตัวแม่ก็สิไปบ่รอด
ตัวนี้ไปละ ตัวนี้ไปละ ตัวอันมีลูกหั้นจะให้ลูกกินตู้ละ ตัวนั้นกลับมา ตัวนี้ต้องลืมไปละ งัวนี้แทนที่งัวนุ่มๆคือจุนี้บนบุคคลที่ช่วยปานนี้ หญ้านี่ก็บ่แม่นว่าจิหมด
เออ
เพิ่นสันนิษฐานให้เนาะคือ
เบิ่งหญ้านี่ก็บ่แม่นว่าสิหมด
เพิ่นก็มีงัวแต่งัวของเพิ่นตุ้ยเนาะ
ยานี่เป็น งัวนี่บ่ได้ละบ่ได้สักยาเสื้อบ่ได้เป็นปัวบ่ได้ละ
ค่อยบ่ได้ซักยาเด้อ แต่ว่าหญ้าเอ๊ะปานนี้ค่อยก็เป็นตา
อ่า
หญ้าซ้ำนี้
ย่านแต่กินยางพาราเท่านั้น
มันขาท้องกับพ่อมันบ่เปลี่ยนนี่
แล้วเจ้าจะเอาเท่าเด้อหั่น
โอ้
<laughs>
ใจ
จักกะเว้าเบิ่งเอ้
โอ้เจ้าซื้อ
ตัวนี้ยังนุ่มเอาแท้ว่ากับลูกเดียวตัวเนี้ย
ลูกเดียวนี่ลูกเดียวนี่
ลูกเดียวอันนี้
แต่ก็จ้อยปานนี้อีกแล้วเด้
จอยเฮ็ดจอยว่า
ตัวเขาบี้เห็นก็ยังนุ่มตัวเขาบี้เห็นน่ะ
ตัวเขาบี้ก็ลูกเดียว
ลูกเดียวหมดแล้วนะ
ลูกเดียวหมดเหลือนั่นน่ะ
โอ้ เสื้องัวเราก็บ่แม่นงัวแจ๊ก็งัวธรรมดาแล้ว
ยังนุ่มๆ
ก็งัวธรรมดา
แต่ว่า หญ้านี่พิลึกพิโลโพดมันกิน
โอ้ยอมละเนี่ย ตัวนี้บ่ ค่อยบอกว่า2 อาทิตย์ไปคือตอนนั้นแหละ แล้วเบิ่งได้
ถ้ามันลุ่มแล้วมันลุกก็บ่ได้คือกัน
ลุกบ่ได้ละ
ก็เพราะมันเหี่ยวเขาเหี่ยวเขาเหี่ยวเขาก็เพราะปั้นน่ะดิ
โอ้สวย คือป้าตรงงอนใจปานนี้นะ
ทั้ง เวลาลืมจ้อยก็ เคี้ยวหาแผ่นไหมแม่ว่าโอ้นี่เลย
แต่จะเฮ็ดแนวด้วยจังหวะนี้
อันที่หนึ่งเอา
เพราะว่ามันปลูกยางแต่พี่จำพุ่นเลยนะ
อมหมด อย่างเจ้าเต็มหมดแล้วเดี๋ยวนี้ข้างเจ้าไปบ่ได้ละ ได้อันหนึ่งเสียอันหนึ่งโลด งัวตัวนี้ก็เป็นตาไปเลี้ยงเลยตัวนี้นะ กับไฟตัวนี้ก็เป็นตาไปเลี้ยงหากได้ลูกเดียวอีกตัวนี้
ขายไม่ลูกงานนะเอาไหม
เพิ่
คือแม่นี่เจ้าจะเอาจากร้านมาไหม
นบ่อยากได้เนาะคนมันจ่อย
แ
แม่ตุ้ยนี่
แฮง
เออ
ม่ตุ้ยกับอันตัวลูกติดก้น
โอ้แม่ตุ้ย บ่ทันจะขายอันนี้
เจ้าก็ว่าไม่อยากได้เงินหลายนิดนึงกับจุนคือซูนี่แม่
โอ้ ย
15 ล้าน <laughs> เอาอยากได้เงินหลายเด้
อัน
<laughs> 15 ล้าน <laughs> ตัวเดียว
ตัวอันจ้อยๆตัวแขนก็ลงหันมันมีลูกไวไว
ไวแท้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่รอดแล้ว
อัน
บ่เกินทิศปลาย2 ทิศนี่นะ
งัวนี้บ่แม่นหญ้าบ่พองัวนี้มันเป็นน้ำโตละงัวนี้ฮู้ละ ฮู้ดีละ
เนี่ยคือจุดลูกนี้สิไปคือกันนั่นแหละเบื้องคนนั่นน่ะ
ขนปิ้นหมดคือตัวบุ้งหมดแล้ว
อืม
เห็นแล้วคนปิ้นคือตัวบงล่ะเป็นว่ะ
เออเริ่มเป็นแล้ว
เป็นละเริ่มเป็น
แม่นว่ะ คนปิ้นยังเหลือซื้อคนปิ้น
นี่จะเบิ่งโตแน่ขนยาวขนปิ้นมาฟูหมดนี่คือตัวบุ้งนี่เด้
คน ผู้คนยาวๆคนผู้ คนบุเรียบ
โอ้
บ่เรียบ ยังไม่เรียบคือตัวนี้แม่จะเบิ่งแม่ ตามธรรมดางัวมันก็คือตัวนี้งัวนะ
คนฟูไปว่ามันสิบ่อันนั้นมันตัวจ้อยแล้ว
มันมีเสื้อหมดจุดโตแล้วนะ
อืม
ลับมีดดีๆ เด้ มาปัวได้
ลับพร้าลับมีด อันนี้เพิ่นก็กลับแล้วเนาะทุกคน คือแบบว่าเพิ่นหั้นน่ะเอาบ่ได้แล้วเนาะ ตัวงัวของเฮา มันจ่อยแฮงเนาะ แล้วเพิ่นสันนิษฐานให้ว่า ถ้าอยากປິ່นปัวมันคือเอามันออกจากขังเนาะ ทุกคนเบิ่งหญ้า นี่ก็คือยามที่เดือนแล้งเนาะ ยามเดือน 3 เดือน 4 เนาะทุกคน หญ้ามันก็สิประมาณนี้ เพิ่นว่าขังน้องยูนี่นะ มีหญ้าหลายกว่าขังผู้อื่นปกตินะ ขังผู้อื่นนี่จะเฮี้ยนหมดละ ส่วนหญ้าเจ้านี่ดีแล้ว มันมีส่ำนี้ เพิ่นว่าซี้ละ เพิ่นว่างัว อันงัวนี่มันบ่ได้ติดนำหญ้า หญ้านี่มีหลายเนาะ งัวนี่มันติดนำสายพันธุ์ละ เพราะว่าแม่ต้นกำเนิดของมันหั้นเป็นไปกินต้นยางก่อน เพิ่นว่าซี้ แม่ต้นกำเนิดของมันไปกินต้นยางละ ลูกออกมาแล้วก็ติดเชื้อแม่มาแด่หน่อยนึงละ แล้วมีคลอดออกไป คลอดออกไปอีก เพิ่นว่านะ แล้วลูกมันก็ไปกินต้นยางอีกรอบสอง แล้วก็ติดเชื้อไป ติดเชื้อไป แล้วก็เอ็ดโรคจ่อยแบบนี้เลยเนาะทุกคน คือตอนนี้เฮาสิปาทุกคนไปเบิ่งตัวงัวแม่นั่นเนาะ คือแม่นั่นหั้นสิบ่รอดละ ละแม่สิไปคอบเพิ่นก่อนเนาะ คอบเพิ่นไปการก่อน แม่สิไปคอบเพิ่น แม่หั้นมื้อนี้ถืกมื้อวันอังคารเนาะทุกคน แม่ก็ไปการ แล้วน้องบอมน้องยูก็บ่ได้ไปโรงเรียนแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เข้าเรียนแล้วเนาะ <laughs> มีแต่คนอื่นเข้า แล้วบัดนี้ล่ะ เฮาจะพาทุกคนมาเบิ่งตัวงัวก่อน คือรับผิดชอบให้พ่อเนาะ พ่อหั้นเป็นคนเฮ็ดเฮือน และแม่หั้นไปการ ทุกวันจันทร์ฮอดวันศุกร์เนาะ บอมกับยูล่ะ อยู่เฮือนช่วยเวียกเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ แล้วก็เบิ่งงัว มาตัดหญ้าให้งัว นี่คือต้นยางนะ ต้นยาง อันนี้แม่นต้นยางหมดเนาะ เลียบขังเฮาไปฮอดพุ้นแหละ ต้นยางหมดนะ ขังเฮานะ นี่คืองัวทุกคน เป็นตาอีตนมันขนาดเลย เบิ่งแม่ สิตายละ เบิ่งแม่ ปู๊ หุย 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 ตาย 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 ตายแท้ๆ บัดนี้นะ เป็นตาอีตนมันเด้ ทุกคนเอ้ย มันบ่รอดแล้วนะ ลูกก็เสียไป หาแต่บ่ทันฮอดทิตซ้ำ แม่ก็มาอีกละพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ บ่แม่นเด้อได๋ เบิ่งทุกคน เบิ่งขนหน้าน้องยูแตกเว้ย พุ้นน่ะ ป้า โอ้ เป็นตาย้านขนาด ป้า มันคือแฮงแท้ เบิ่งอันนี้น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ขนหน้าแตก โอ้ พิลึกพิลัง เห็บก็กินแท้กินว่า อู้ย ตาย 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 สะออนเด้ เนาะ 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 ก็อีตนมันเลือแหงนะ พ่อกับแม่หันช่วยหมดความสามารถเนาะ จักซักยาให้มันกะซัก จักหาทาน้ำมัน จักทาอีหยังซื้อให้มัน ให้มันเห็บออกกะยังคือเก่า และอีกอย่างคือบ่อนนั้นเฮาก็ล้อมได้ละ ล้อมบ่ให้ตัวงัวไปละ ล้อมบ่ให้งัวเข้าไปสวนยางหั้นละ แม่หั้นน่ะอยากตัดใบยางออกเนาะ แต่เจ้าสวนยางหั้นน่ะ เจ้าของสวนยางหั้นบ่อยากคือตัด แล้วเพิ่นหั้นน่ะ แม่หั้นไปได้ปรึกษากับผู้ใหญ่หั้นแหละ ผู้ใหญ่ทางบ้านแหละ นี่เพิ่นยังหันใจอยู่ ผู้ใหญ่ทางบ้านแหละ ผู้ใหญ่ทางบ้านว่าสามารถตัดได้เนาะ ถึงว่าเป็นสวนยางของเขาก็ย่า แต่ว่ามันข้ามมาแดนชายแดนของเฮา ตัดได้เนาะ บ่ผิด เพิ่นว่าสิ ถ้าเฮาไปตัดนี่ก็บ่ผิด แต่ว่าตอนนี้ยังหาคนสิไปตัดอยู่เนาะ แต่ยังบ่ทันได้อยู่ แล้วงัวของเฮาก็มาเป็นแบบนี้อีก สะออน อันนี้ต้องแม่นลูกมันแหละ อันนี้นะ บ่แม่นลูกก็ต้องเป็นป้า ต้องเป็นอัน ลูกน้อง ลูกเอื้อย แม่ แม่นละ บ่แม่นลูกมัน ลูกมันแม่นตัวผู้ อันนี้ตัวแม่ โอ้ มึงแม่ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ ได้ ได้ ทุกคน ตัวนี้ก็มาปึ้ง สงสารเด้ เห็นไหม มันก็มายั่วให้ลุกขึ้นไปกินหญ้านำเดียวเนาะ มันบอกว่าไปกินหญ้านำเดียว บรรยากาศมื้อนี้โอเคอยู่เนาะ แต่ว่า คือว่าแหละ บรรยากาศโอเคเนาะ แต่ชีวิตประจำวันบ่โอเคนะทุกคน มื้อนี้นะ <sighs> เดี๋ยวเฮาสิไปหาพ่อกับแม่ก่อน ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิจัดการจั่งใดกับงัวตัวนี้เนาะทุกคน ดังเพิ่นว่าเนาะ มันแต่บ่ทันตาย แต่มันกะลุกบ่ได้เนาะ บางทีเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดแนวอื่นเบิ่ง ไปย่างไว้ ก็สิได้ประมาณนั้นแหละเนาะทุกคน ขายก็บ่ได้ราคาละ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ เพิ่นบ่เอา เพิ่นว่ามันจ่อยแฮง เพิ่นว่ามันจ่อยแฮง บ่ได้ราคาแล้วว่าสิ น้องบอมน้องยูก็หมดความสามารถสิช่วยมันแล้วเนาะ เบิ่งเด้อทุกคน อันนี้คืองัวของเฮาเนาะ ตอนนี้งัวของเฮารวมทั้งหมดอยู่ 12 โตเนาะ กับโตที่ล้มหั้น คันว่าโตล้มหั้นเป็นจั่งใดกะเหลือ 11 โตเนาะ 11 โต แต่กะแม่โตนี้อีกจ่อย แม่ว่าสิขายโตนี้แหละออกเนาะ นี่ แม่ว่าสิขายแม่หมากกะลิงนี่ออก แต่เพิ่นบ่เอาเนาะ ทุกคนเบิ่งนี่นะ สิให้เพิ่นเอาจั่งใด เพิ่นน่ะ เบิ่งแม่ เหลือแต่กระเพาะ เพิ่นว่าเอาไปก็บ่ได้ เอาไปเพิ่นก็เอาขายบ่ได้คือเก่า เพิ่นว่าสิ เพิ่นก็เลยว่าบ่เอา เพิ่นอยากได้แม่นี้ นี่นะ แม่ บักงามๆ แม่นี่นะ แต่ว่าแม่บ่ขาย แม่ว่ามันตุ้ยโพด นี่ เพิ่นว่าสังเกตเบิ่งตัวงัวง่ายๆเนาะเบิ่งตัวงัวตัวใดที่สิจ้อยเนาะคือตัวนี้หันเพิ่นว่าต้องตุ้ยแน่นอนเพราะว่าขนเรียบ และนี่ตัวนี้สิบ่พวกตัวนี้คือสิจ้อยตลอดไปเพิ่นว่าสิเพราะว่าขนมันฟูทุกคนเห็นบ่ขนฟูฟูกูดบ่กูดกูดคือตัวบงนี่ก็ซะเพิ่นว่าสิอันตัวนี้ต้องจ้อยแน่นอนเพิ่นสั่งเพิ่นเว้าเฮอเนาะจ้อยแท้เฮ็ดจังใดเยอะมากะจ้อยคือเก่าเพิ่นว่าสิ แล้วตัวนี้หันขนมันบ่ฟูถ้าขนมันฟูตัวใดละให้เจ้าเอาออกรถเพิ่นบอกให้แม่ ตัวนี้ก็เริ่ม จ้อยหมดทุกตัวละ โอเคทุกคนน้องยูก็สิเมื่อเหือนแล้วเนาะตอนนี้เนาะแล้วก็สิไปเอารถอีเต็นมาสู้เอางัวไปเนาะไปเบิ่งพ่อก่อนว่าพ่อสิเฮ็ดจังใดจัดการงัวตัวนี้เนาะกับการ สิเฮ็ดจังใดต่อไป ถ้าว่า บางทีเฮาก็สิเอาไปฆ่าเนาะทุกคนเฮ็ดจังใดบ่ได้เลยเด้มันก็บ่ได้ตายเนาะบ่แม่นว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่ บ่แม่นว่ามันเป็นพยาธิดอกมันก็จ้อยซื่อๆหั่นน่ะเอาไปฆ่าเฮ็ดย่างไว้กินหลายมื้อ ประมาณนั้นแหละ <gasps> ตอนแรกหั้นนะเพิ่นตอนแรกคันแม่ว่าสิขายออกแล้วได้เท่าใดก็สิเอาไข่ก่อนว่าสิ แม่หันบอกให้พ่อไปหาผู้ที่เพิ่น รับซื้อสัตว์ว่าให้ไปหาไวๆงัวให้มันจ้อยแฮงแล้ว แล้วก็ไปหาแต่พวกเพิ่นซื้อสัตว์ให้ก็นานมาเนาะแต่ละคนก็สินานมาแล้วบัดนี้ล่ะเพิ่นมาแล้วก็เจอแบบนี้เพิ่นก็บ่เอาเลย <laughs> เพิ่นก็บ่เอาเลยเฮาก็เลยว่าสิไป เฮือนบัดนี้ไปเฮือนไปถามพ่อว่าสิเฮ็ดจังใดต่อเนาะคือตอนแรกว่าสิขาย2ตัวแม่ว่ามันจ้อยแฮง2ตัวนี้เอาไว้ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใด แล้วมาเจอแบบนี้ หมดสิทธิ์เลยทุกคน เงินก็บ่ได้งัวก็นำสิตายเขาอีก คักแท้ บ่คิดว่าเรื่องแบบนี้สิเกิดขึ้นอีกรอบสองเนาะกะ มันก็อยู่แบบปกติกินยาหั่นน่ะอยู่ๆแล้วลุกขึ้นบ่ได้เลยโอเคทุกคนติดตาม EP ต่อไปเนาะว่าเฮาจะจัดการงัวตัวนี้จังใดเนาะตอนนี้ก็สิไปหาพ่อก่อนแล้วก็ไปเบิ่งเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดติดตาม EP ต่อไปเนาะทุกคนคลิปนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะสำหรับการมาเบิ่งงัวมื้อเช้ามื้อนี้ก็น่าเศร้าหน่อยนึงเนาะก็บ่คิดแหละว่ามันสิเกิดแบบนี้ขึ้นหั่นน่ะแต่มันก็เกิดอะเดะแต่ว่าความพยายามของมันหั่นน่ะมันอยากลุกเต็มที่เนาะทุกคนมันอยากลุกมันอยากลุกแฮงงัวตัวนั้นน่ะแต่ว่าลุกบ่ได้หั่นน่ะ เนี่ยเบิ่งตาอีตนขนาดอยากลุกอยากบืนขึ้นเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปก่อนที่ฟ้าจะแดดออกมาแฮงเนาะตอนนี้ก็9 โมงแล้วแต่ว่าคือแบบว่ายังเช้าแม่นบ่แค่9 โมงเช้าเนาะน้ำหมอกออกน้ำหมอกนานออกซื่อๆน้ำหมอกนานระเหยเพราะว่ามื้อนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกแล้วมื้อนี้ฟ้า นานแดดเนาะก็ถือว่าบดๆแบบนี้เราก็เลยว่าสิไปเอารถอีแตนมาก่อน มาเบิ่งกันว่าพ่อจะจัดการจังใดเนาะกับงัวตัวนี้ น้องยูยังบ่ฮู้ยังบ่ทราบเทื่อเด้อเนาะว่าสิได้ฆ่าหรือว่าสิได้ฝังจังใดต่อไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิป EP ต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดเนาะคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย